มาถึงก็บรรยากาศดีได้หรอพอดีฝนหยุดตกบรรยากาศ
ห่วย
แบบฟ้าหลังฝนแหม
มันไหลดิ
เนาะ
ว้าวมากนะคะ ก็คือแบบจานใหญ่ถาดใหญ่มากค่ะ
มันเอาไปเอามานั่งดี
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ วันนี้เราก็มาผ่อนคลายอีกแล้วค่ะ
บู๊ยมันคือได้แนวสุกลูกดีแท้
นั่นสุกลูกเปิดให้ลูกหายใจก่อน
มันสิโดดได้ล่ะ
ฮะ
เสียง
เอาไม่ได้เอารถมาเหรอ รถมาจอดตรงนี้ก็ได้นะ
ไม่ค่อยไม่เอาเดี๋ยวเขาจะเอา
ผู้ขอญี่ปุ่น
มาถามแล้วมันมีพูลวิลล่าด้วย โปรเดือนเกิดเขาลด 50%
เออเขาประมาณเกิดเลย
ถ้ามา24 25เนี่ย ก็คือได้ลด 50%ไม่ตรงวันเกิดก็ได้
ใช่เขาให้เดือนนี้ไหม
ใช่
ไม่ปิดดีๆแล้วก็ตกเดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยวหัวทิ่มเดี๋ยวเมื่อกี้ตรงนี้ขาวๆเลย โดดแล้วเมื่อกี้
อันชีมันมักโดดเนาะ
อาชีมันใหม่
อาชิโดดอาชิดี
ไปเงาหรือยัง
บอ
อาชิดื้อ
ปล่อยแล้วเอาปล่อยนี่
อะไรหักอ่ะ
ฉี่ไหม อุ้ยบรรยากาศดีอ่ะ
ให้พ่อโยกลงไปให้นี่
ป้าลูกลงไปนี้หน่อย
ไม่บ้านเอาสมอง
ป้า
ตาลูก
ยกเบบีลงไปตรงนี้
อุ้ยมีน้ำถึงไม่ได้
ยกหมดรถเลย
คิดได้ไงแม่น้ำ บางน้ำ
เปิดมา หนูจะหายใจค่ะ
โอ้มีหมักส้มด้วยเห็นไหมเขาเห็นว่ามันผสมมันด้วย
โอ้ยต้นหมกสมมาลวกนี่
เฮ้ย
เก็บหมกสมเลยแล้ว
อะไร
ถ่ายรูปนะ
เปล่า ไม่ใช่ ส้มปอบ
เบอร์แบบ enjoy แต่คือมารอดีค่ะแค่ อันที่
ถ่ายรูปให้หน่อย
โอเค วิวแบบดี อาชิ
เอาเลย ไม่กินไหมเนี่ยเอาไหม
เรามาถ่ายตรงนี้
คนเข้าเต็มระบบเลย
ไม่รู้ ให้เห็นรูปด้วยนะ หนูหันหน้าไปฝั่งโน้น
มาหนึ่งจองจ้ะ หนึ่งสองชะ
จะส่งได้เร็วๆ
นิโกะ โอเค
นี่น่า
เจ้าหญิงก็ว่าถ่ายรูป ใส่ ไม่อยากได้แต่ต้นไม้เพิ่นจ้ะ บอกให้ถ่ายรูปนี่อยากได้ต้นไม้เพิ่น
เดี๋ยวตอบเลย
ลูกยายตอมเนาะ
ปลูกเงียนเนาะไม่งาม เออวิวสวยมากเลยนี่ลุย
เฮ้ย
วิวสวยไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันหวงเฮ้ยเฮ้ย
น่าไปยืนที่หมองปีกนงอ่ะ
เฮ้ย
สิบ่คือสิบินบ่บาดนี้
เดี๋ยว ดูได้คำเดียว
ไปยืนที่ปีนอกก็ต้องถอดผ้าเด้นั่นคือกินนารี
อู้
เอา
ให้มา
โอ้ยดอกกระเจียวนี่ลุยละ
นะ
กระเจียว
กระเจียวอันนั้นนี่เปล่ากระเจียวอันเป็นอันโซ่กินบ่ได้นั่น
สี
กินได้บ่ลูก หนูกินบ่ ชิมบ่
มาผ่อนคลายอีหลีเนาะ อาหารเดี๋ยวเพิ่นมาส่ง
ฝนตกเลยเนี่ยเรียกมาอยู่ ฝนตกเลยยังฝุ่นฝนมากเลยไม่ใช่อุปสรรคเลย
แม่ โอเค
มาถึงก็บรรยากาศดีได้ล่ะพอดีฝนหยุดตกบรรยากาศ
มาพอดีนี่นางถ่ายรูป
ห่วยข้ามลูกอยู่หรอก
แบบฟ้าหลังฝนแหม
ไม่เป็นไรลูก
เนาะ ฟ้าหลังฝนอีหลีบรรยากาศแบบดีมาก
มาอยู่กับลูกหน่อยไปถ่ายรูปก่อน
ไหลได้ปะ <laughs> แอะ
ไปเรื่อยๆเด้อ ล็อกไว้ที่ล่ะ
ไป
เหยียบไปเบรกไว้น่ะ
จับมันไป
อาจารย์เราขอจับ
เหยียบ
เออลาจับลาจับลาเป็นคนถือ
โอ้ยมันอะไร
เออให้พ่อมองเห็นให้รูปไป
ถ่ายรูปถ่ายรูปอีมันหยุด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 
ไม่ พอเห็นให้
แค่สองอันกับลาคือกัน
แค่ไม่คือวงกลมมือซื้อเขาเห็นมันก็โยกได้แล้ว
พ่อ ถ่ายไหม ถ่ายไหม
มาถ่ายแล้วรู้เรื่องแล้ว
ถ่ายอีหมอนน่ะ
ถ่ายหน่อยนะ พอไม่เห็น
อีหมอนลุกขึ้นก่อน
โอ้ลูกเราพี่หันละ เนี่ยมาเนี่ยมา ไม่เห็นเลย
เบิ่งหมาตัวนั้นซอยกูแน่ เดี๋ยวแกมาขามคอ
มันถือกินตัวแมวเนี่ยเรื่องของมันอะไร มันถือกิน
เออมันถือไป
เจ๊ว่า
เนี่ย
กับสามสามารถเปิดประตูตรงนี้หากันได้
บ่ เกี่ยวบ่
เดี๋ยวขึ้นไปขึ้นไปลูกขึ้นไป
อ๋อ 2กับ 3เปิดประตูหากัน
แม่ไม่เกี่ยวบ่
แม่นค่ะสองกับสามเปิดหากันได้แล้วก็สี่
ได้
แล้วแต่มันลึกบ่
กับห้าเปิดหากันได้
อันนั้นห้องมี2ห้องน อนบอกค่ะหรือห้องนอนเดียว
บ่ค่ะอันหลังที่สองสามสี่ที่มีขนาดซ้ำกันค่ะคือมีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่น
อ๋อหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่น
แม่น บัดหาเฮาเสริมเฮาก็เสริมใส่ห้องนอนน่ะสองแล้วก็ห้องนั่งเล่น
หมอน ไม่ตกเลยหรอก
เฮาสิเอาที่นอนมาให้กับอันแต่ว่าให้ปูเองอะนะค่ะคนที่สิลง
อันนี้เป็นห้องเท่าไหร่คะ
อันนี้อันถ้าวันธรรมดาอยู่ที่2,900ค่ะศุกร์เสาร์3,900ลดเหลือ3,500ถ้า50%ก็คือลดจากสามเอาจาก 3,900
เท่าไหร่อ่ะ อุ้ยเรากิน เราก็กิน กินครับ
มาเบิ่งไว้
เม็ดหนึ่งค่ะ <laughs> ถ้าน้ำลึกเม็ดหนึ่ง
เอาอย่างเงี้ย
มาดูไว้เพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนเกิดพอดีนะถ้าเรามาเดือนนี้เราได้ลด50%ได้ยินตาอ่านเขาเบาหากันเลย
ค่ะ โอ้มาแต่ไสคะอันขอโทษด้วยค่ะแม่นคุณนิลุยอยู่ว่ะ
มาตะเลิง แม่นค่ะ
พี่ ก็ว่าคือคุ้นๆแต่ว่าพี่ก็บ่กล้าทักเด้แต่ว่าอย่าหน้าแตกว่าบ่แม่น
<laughs> ได้ยินแต่เขาว่าค่ะกันเลยอันมาเบิงซื่อๆมื้อนี้มาผันมาถึงมือฝนตกบานมาฮอดนี่พอดีฝนเซาพอดีกันเลยได้เข้ามาเบิง
ค่ะ หลังที่หนึ่งหลังหานี่สิเป็นสอง
อันสระว่ายน้ำนี่เลิกเมตรหนึ่งเบิดทุกหลังแม่นบ่ค่ะ
เมตรหนึ่งค่ะน้องแม่นค่ะน้องลงเล่นได้ค่ะ
อ๋อโอเค
ห่วงยางเอามาเองได้เราเติมลมให้ค่ะ ถ้าบ่สะดวกเอามาก็ทาง
ซิอยู่
เรามีขายให้
อ๋อมีอยู่แม่น
หนูไข่หนูจะว่า
แม่น
บ่ค่ะ
หายไข้ดีเลยนะ
ค่ะมีขายตัวละ 500 ค่ะแม่นค่ะ
มีขาย
อ๋อคือเจ้าก็ยิ้มหาแขไม่ใหญ่
จะว่าหายไข่ดีเลยนะ
แต่ว่าหลังนั้นสาจะใหญ่กว่านี้บ่คะหรือสาซ้ำกันค่ะ
อันหลังที่หนึ่งสามสิยาวใหญ่ค่ะ แม่นค่ะ
โอเค
แม่ที่บ้านสวนในสาธารณะ
<laughs>
ตัวเองอยู่เครื่องฝ่ายอยู่ตอนที่มาวัน6 โมงแลง แบบมืดตึบเลย
มาเบิ่งไว้เทื่อ เดือนนี้แหละถ้าเรามาเดือนนี้เราจะได้โปรนะ
มัน
เนี่ยมันจะมีโดมพักนำ
ประมาณจักคนค่ะ
แต่สิประมาณ บ่เกิน10คนหรอกค่ะ
อ๋อค่ะหลังที่หนึ่ง
แม่นบ่ เงินจะฟังอาชีพแล้วเด้ แม่นบ่รุ่นเก่าเจ้าอีกเลย ได้เงินกับพี่เอง
กินอาหารกันค่ะ
นอนนึง
ที่ใหญ่
บู
ยิ้มยิ้มไปเรื่อย
เศร้าใครล่ะ
พี่บัวมันไข่แล้วกี้อุ้ย
ทุกอย่างจะดีเอง
ด้วย
คือเลิศเนาะ
อุ้ยทำไมแรงจัง
ถ่ายอ่านเจ๊เย้ากัน
ปาด
พี่ด้วยเขา
กี้มา กี้
สัมพ่อเพิ่นอั่นเฮ็ดดนดอกตาจัดถาดนี่ก็ดนล่ะ
น้อง
โอ้คือใหญ่คักแท้
เรามาลองชิมชาบูนะคะ
นี่มา
อันนี้ชุด
ชุดอะไรนะ
999 เดี๋ยวนี้
นี่เรียบร้อย
แมน
นี่ไหม
แต่ว่าจานใหญ่แบบเวอร์แรง
นี่ไหมลุย ลุยแล้วทำนี่ แถมหอน
เอามาพี่ห้ามมากันบ้างเฮาพุ่น อุ้ย เสื้อรถเขา
วันนี้ร้อน
เอาถ้วยน้ำจิ้มมาหน่อย
พัดลมใส่แล้ว
ชิมน้ำจิ้มก่อน
ปาดกุ้ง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 
พักกลับ
นะ
ไปกลับ
เป็นยัง
กินบ้านเอา
มานั่ง เป็นบ้าบ่
มันเป็นบ้าว่า
พี่มาเมีย
เป็นบ้าว่าแล้ว
เย่
ใช่แล้วเขา
เดี๋ยวเขาลากันมา
เวอร์วังมากนะคะแบบจัดสวยมาก
ลาไปเรียนทาง
นี่แหละหนูมันช่วยจัดอีกนะมัน <laughs> นั่นเดียว
เฮ้อ
จัดอีก
ข้อยจะซื้อจานจั่งซี้ล่ะไว้ห้อง
โอ้
ผ้าเขา
น้ำจิ้มแซ่บอยู่เด้ น้ำจิ้มอร่อยอยู่นะ
อย่าเปิดมันมันสิตกอีกว่าเห็นไรมันนี่มันกินเขาผีใบล้างมือแล้วมันว่าเมื่อกี้นี่
เขามาเนี่ยมา
นี้เป็นอะไร
มันจะเรียนล้างมือแล้วจะเรียน
เดียวกัน
เบื่อ เบื่อ
เอาแบบเดียวกัน แต่ว่าคนก็อย่างหัดไปมันเผ็ดก็บ่เผ็ดบอก
แม่นบ่จ้ะ
เบื่อ
มาชิม
อันนี้เผ็ด อันนี้เผ็ด
แม่นอยู่บ่
แต่เพราะว่าปันกัน
เนี่ยมันตัวแดงคือ
ที่รู้ยายหญิงแล้วซิมเบิ่งสองอันแล้วมันก็ธรรมดา
โอ้ยทำกันนะเฮ้ย ทำกันนะ
อืมค่ะ
มันบ่เผ็ดบ่หยัง
ปังมากนะคะ ถาดชาบูก็คือแบบ ตุงหนิงจนยิ้ม
จังได๋มันก็จะมี
ยังว่าจังไงมันหอนกันไหมล่ะ
มันสิมีหม้องนั่ง
เออนั่งเลยกินรถ บางอย่าง ไปกินสดกันเลย
มันคือหยัง
อร่อยไหมคะ
นะครับอร่อยอร่อย ใคร
ข้าวไข่เจียวกินอยู่เฮียนก็ได้ดอก
มาครับ
ต้องมากินไกลปานนี้ดอก
มันคนอร่อยกินเนาะอันนี้มันคนอร่อยกินเนี่ย
ถูกใจตุงนิงมากนะคะ มันได้ยังกิน
กินยังลูกเฟรนช์ฟราย ข้าวไข่เจียว
ทำอะไรน้ำมันกบอยู่
อร่อยมากครับ
ก็น้ำมันเลยมันเปล่าอะ
เจ๊ยิงเลยมาน้ำมูจบเจีย
แซ่บพี่น้องแซ่บๆมากันเด้อ
เจ๊มาก จะฮ้อนยังมั้งหัน กินอะไรคะ
คือน้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่เอาน้ำเปล่า ชาบูมีน้ำดำต้มยำแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ ถือว่าอร่อยมากนะคะ ชาบู น้ำซุปเข้มข้น เลิศ
ก็จะไก่น้อยไม่ยับ
เอาขึ้นหมดแล้วขึ้นหมด
อืมตักเอาไหม
เขาว่าคิด
อัน
ยังบ่ได้เยอะ
กี่บาโลด
เอาขึ้นไปอัน นี้ บ่ดันบ่
กี่บาโลดมีอยู่ในหัน
ยังใส่ลงไหม
อันยัง ปลาหมึกอยู่ฝั่งทั้งผีก็มี
ขึ้นตัวนี้เอาขึ้นหมดไม่ต้องหมดแล้ว
มาเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็มาชมบรรยากาศ กังหันลมแล้วก็มาแวะคาเฟ่แล้วก็มาดูพูลวิลล่าไว้นะคะ ว่าเราจะมาพักไหม เดี๋ยวมารอติดตามนะคะ แต่วันนี้เขามีโปรนะคะ โปรเดือนเกิดเดือนเกิด ถ้าใครอยากมาก็เขามีโปรเดือนเกิดลด ถ้าที่พัก 50%นะคะ วันนี้เราไปกินชาบูกินก็ไม่หมดค่ะ ได้ห่อกลับบ้านนะคะ เพราะว่าถาดใหญ่มากนะคะ โอเคพี่น้องมาผ่อนคลายผ่อนคลายเต็มที่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะจ๊ะวันนี้มาคุ้มมากนะคะ มาถึง เดินทางมาฝนตก แต่ว่ามาหอดฝนเศร้าตกพอดีนะคะ ไปกันค่ะ